บนดอยสูง มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมชนิดหนึ่ง ชาวมูโซดำแถบดอยม่อนจองเรียกมันว่าอาชิ ชาวกะเหรี่ยงตีนดอยเชียงดาว เรียกว่าตะแกร่ ส่วนชาวม้งแห่งดอยอินทนนท์เรียกพวกมันว่าทราย พวกมันถูกเรียกด้วยหลากหลายชื่อ แต่มีความหมายคล้ายๆกัน คือเป็นม้าของเทวดา เป็นพาหนะของพระเจ้า พวกมันอยู่บนดอยสูง บนหน้าผาชัน ร่างกายได้รับการออกแบบมาอย่างเหมาะสม มีประสาทสัมผัสในการระวังภัยที่เป็นเลิศ ดวงตาเห็นชัดในระยะไกล ใบหูรับเสียงได้ดี มีกีบตีนที่เหมาะสมกับการปีนป่าย กระนั้นก็เถอะ แม้ว่าพวกมันจะมีคุณสมบัติเป็นเลิศเช่นนี้ หรือเป็นพาหนะของพระเจ้าก็ตาม ดูเหมือนว่าการมีคุณสมบัติที่วิเศษเช่นนี้ ก็จะหลบเลี่ยงอนาคตที่มืดมน ไปไม่พ้น
จากการที่เราสำรวจกวางผาในช่วงปี หกสิบถึงหกสิบเอ็ด ครับของสถานีวิจัยร่วมกับพื้นที่อนุรักษ์ต่างๆเนี่ยก็พบว่า ไอ้บางพื้นที่เนี่ยมีลักษณะพฤติกรรมเขาเรียกว่าลักษณะเลือดชิดอย่างกรณียกตัวอย่างอินทนนท์เราพบกวางผาที่มีเขาบิดซึ่งมันก็เริ่มเริ่มบ่งบอกว่าพฤติกรรมของในธรรมชาติเริ่มมีปัญหาแล้วอันนี้เราเรามองถึงถึงอนาคตเลยว่าเราไม่ได้มองแค่สิบปีเรามองถึงระยะยาวว่ากวางผาในธรรมชาติทุกที่เนี่ยมันมีลักษณะอาศัยเป็นเกาะเนาะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยตัวมันเองได้เราก็ต้องถึงเวลาที่คนจะต้องเข้าไปช่วย แก้ปัญหาพวกนี้ด้วยไม่งั้นถ้าเรายังปล่อยให้ไม่ทำอะไรไม่จัดการอะไรเข้าไปในอนาคตมันก็เลือดชิด สุขภาพของกวางผาก็จะหายไปเรื่อยๆอนาคตก็จะหมดจากพื้นที่ซึ่งมันตรงนั้นเราจะยากมากที่จะกลับเอากลับคืนมาครับเราก็ต้องเร่งทำตั้งแต่ตอนนี้
โดยโครงการเราจะมีการฟื้นฟูประชากรกวางผาของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวครับ โดยสภาพพื้นที่ของดอยเชียงดาวเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นพื้นที่ซึ่งตัดขาดจากพื้นที่อนุรักษ์อื่นจำนวนประชากรนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็ถือว่ายังยังไม่อยู่ในขั้นวิกฤต แต่ถ้าในมองในด้านของพันธุกรรมนะครับ โดยที่ผมได้พูดเมื่อสักครู่ว่ามันเป็นพื้นที่ตัดขาดเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องความหลากหลายพันธุกรรมเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าถ้าไม่มีการแลกเปลี่ยนสายเลือดกันระหว่างสายเลือดของเชียงดาวกับที่อื่นเนี่ยระยะเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยกวางผาของเชียงดาวนะครับ มันก็จะมีลักษณะอ่อนแอครับ
กวางผาอันนี้มีความสำคัญในในในความเป็นมูลนิธิสืบนาคเสถียรอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเป็นสัตว์ที่คุณสืบนาคเสถียรเนี่ยได้ทำการวิจัยสมัยมีชีวิตอยู่ แล้วคุณสืบก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของกวางผาสูงนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวมูลนิธิสืบเองก็มองว่าเอ๊ะเราจะมีส่วนในการที่จะเข้าไปช่วยดูแลช่วยคุ้มครองสัตว์ตัวนี้ยังไงนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คืองานของมูลนิธิในช่วงที่ผ่านมาก็เน้นในเรื่องของการทำงานในผืนป่าตะวันตก ซึ่งไม่มีกวางผาอยู่แล้วนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสที่ได้มาทำงานร่วมกับสถานีวิจัยสัตว์ป่าเชียงดาว ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการฟื้นฟูการทำงานที่คุณสืบเคยทำไว้สมัยมีชีวิตเนี่ยนะครับ เรามาต่องานหลังจากที่คุณสืบเสียชีวิตแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาเทียบกันด้วย แล้วก็มาดูซิว่าเราจะมีความสามารถเราจะมีศักยภาพในการฟื้นฟูสัตว์ตรงนี้ได้อย่างไรครับ
ในการในการที่เราปล่อยคืนสู่ธรรมชาติสำหรับสัตว์ป่าจากที่จากกรงแท้ๆเลยก็คือเกิดมาจากกรงการเพาะเลี้ยงกรงเนี่ยยังยังไม่มีอะไรที่ทำเป็นแบบชัดเจนเท่าครั้งนี้ครั้งนี้เราตั้งใจตั้งแต่คัดเลือกสายพันธุ์ทางทางเพาะเลี้ยงเขาเป็นคนคัดเลือกสายพันธุ์มาดูเรื่องตรวจเชื้อเรื่องตรวจโรคต่างๆจนจับคู่มาแล้วว่าตัวไหนที่เหมาะสมเอาตัวที่แข็งแรงที่สุดในกรงเข้ามาเพื่อว่าต้องการว่าในการที่เราโครงการเนี่ยทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างเราเก็บจะผิดพลาดหรืออะไรเนี่ยเป็นเป็นข้อมูลหมดเพราะว่าวันนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบแบบบทเรียนหรือว่าแม่แบบแม่บทที่แผนแม่บทต่อไปที่ว่าในการที่เราจะปล่อยสัตว์ขึ้นธรรมชาติเราต้องดูอะไรบ้างปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดเราก็พยายามจะบันทึกไว้
เป็นตัวผู้นะครับจำนวนสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวเมียสี่ตัวทั้งหกตัวเนี่ยมันมันจะมาช่วยในเรื่องของการแลกเปลี่ยนพันธุกรรมนะครับทำให้ให้กวางผาของเชียงดาวเนี่ยมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงขึ้นนะครับ จากที่เราเริ่มมาวันแรกขนย้ายมาวันแรก แล้วก็จากการประเมินสภาพสุขภาพกวางผาในวันแรกก็สุขภาพแข็งแรงดีครับปลอดโรคมาแล้ว แล้วก็เราก็มีการตรวจ ดี เอ็น เอ ครับ
จริงๆเป็นเรื่องยากนะฮะที่ที่จะทำเรื่องไกลตัวเนี่ยให้ทุกคนรู้สึกร่วมกับเขานะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่ที่จากบทเรียนการทำงานของมูลนิธิสืบที่ผมเห็นได้ชัดเจนก็คือว่าหนึ่งเครื่องมือในการสื่อสารเขาเนี่ยถ้าเราสามารถจะทำให้เขาได้เข้าถึงเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ จะทำให้เราทุกคนเนี่ยเข้าใจเขามากขึ้นด้วยนะครับว่าอ๋อวิถีชีวิตเขาเป็นยังไงหรือว่าความเป็นอยู่สถานการณ์สถานภาพเขาเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้พอเรารับสื่อตรงนี้แล้วเนี่ยเราเกิดความเข้าใจเขาแล้วเนี่ย ความผูกพันของเขากับเราก็คือเรื่องของการที่ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ซึ่งกันและกันตรงนี้จะทำให้อย่างตัวตัวผมเองพอเข้ามาเนี่ยผมก็ตระหนักแล้วว่าเฮ้ยเขามีความสำคัญนะแล้วก็จะมีส่วนในการที่จะช่วยเขาอย่างไรตอนนี้ก็กลับมาที่ตัวเราเองแล้ว ตอนนี้ตัวเราเองเนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกเลยก็คือการช่วยสนับสนุน ตอนนี้การช่วยสนับสนุนผมผมมองง่ายสุดเลยก็คือว่า ทำไงเราจะมีโอกาสในการที่จะสนับสนุนการทำงานของคนที่ทำงานอยู่แล้วในการคุ้มครองในการดูแลหรือว่านักวิจัยเนี่ยจะทำให้เขาสามารถที่จะทำงานได้เต็มที่การบริจาคการช่วยสนับสนุนในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่มีความสำคัญในการทำงานอันอันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่สามารถช่วยโดยตรงนะครับอย่างมูลนิธิสืบก็มีกิจกรรมในการที่จะเปิดรับการบริจาคไม่ว่าจะเป็นการจัดการวิ่งหรือว่าเรื่องของการบริจาคโดยตรงสำหรับการช่วยเหลือการติดตามประชากรกวางผาตรงนี้อันนี้เป็นเป็นการช่วยเหลือโดยตรงได้แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าผมคิดว่าทุกๆคนมีหน้าที่หลักของตัวเองอยู่แล้วในในสังคมไทยทุกคนก็มีอาชีพมีการงานศักยภาพที่เรามีต่อหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามีส่วนในการที่จะดึงเอาศักยภาพของเราเอง มาใช้ในการที่จะทำให้มันเป็นประโยชน์ต่องานอนุรักษ์นะครับ คนที่เป็นสื่อสารมวลชนทำไงที่จะดึงเอาศักยภาพของเราในการเป็นนักสื่อสารเนี่ยเอาข้อมูลเอาเรื่องราวของสัตว์ป่าที่มีความสำคัญเหล่านี้มาเผยแพร่สาธารณชนนะครับคนที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับเวลาเข้ามาเดินทางหรือว่าศึกษาหรือว่าเข้ามาเรียนรู้ธรรมชาติในพื้นที่เนี่ยการปฏิบัติตนการดูแลหรือว่าการที่จะช่วยกันคุ้มครองไม่ให้พื้นที่มันเสื่อมสภาพเนี่ยอันนี้มีความสำคัญหรือแม้แต่สุดท้ายคือเรื่องของการไม่ซื้อไม่ล่าสัตว์ป่าที่ที่เหลืออยู่น้อยเต็มทีเหล่านี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ผมคิดว่าแต่ละคนสามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าณวันนี้เรื่องของงานอนุรักษ์สัตว์ป่าเรื่องการอนุรักษ์ป่าเนี่ยมันมันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่อย่างเดียว แต่มันเป็นหน้าที่ที่คนไทยทุกคนจะต้องเข้ามีมีส่วนในการที่จะช่วยสนับสนุนช่วยดูแลนะครับแล้วก็ ไม่ทำให้มันแย่ไปกว่านี้อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญครับ
ในพื้นที่กรง soft release ของเราเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่ ไม่ค่อยไม่มีคนเข้าไป รบกวนนะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลแต่ว่าเราก็จะให้เขาดูแล ห่างๆนะครับให้มันรู้สึกว่า มันได้อยู่กับธรรมชาติโปรแกรมที่เรามาฝึกที่นี่ก็คือจะใช้เวลาประมาณห้าเดือนครับก็พอมาอยู่ในกรงเรื่องอาหารเราก็จะปรับ โดยการลดจำนวนอาหารข้นลงนะครับเป็นเป็น step ไปนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงศูนย์โดยเราจะเพิ่มอาหารอาหารธรรมชาตินะครับให้ให้กับกวางผา ให้มันสามารถที่จะ กินอาหารธรรมชาติอย่างเดียว จนคุ้นชินก่อนที่เราจะปล่อยออกนะครับ ก็คิดว่ามันคงจะสามารถปรับตัว ให้เข้าไปอาศัยอยู่ในธรรมชาติได้ครับ
จริงๆหญ้าหญ้าหญ้าที่เราเห็นเนี่ยคือหญ้ายูงเนี่ยจริงๆในธรรมชาติเนี่ยเราพบว่าเป็นเป็นหลักเลยเพราะตอนนั้นเคยทำกับหัวหน้าประทีปรัชนดิโลกครับกลายเป็นพืชอาหารหลักพอมาประมาณปุ๊บมันเหมือนผมว่ามันเป็นสัญชาตญาณของเขาเขารู้ว่าตรงนี้คือพืชอาหารเขากินเป็นหลักเลยครับเราก็แบ่งออกเป็นสองกรงกรงแรกก็สามตัวเป็นตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัว ก็แบ่งเป็นสองกรงก็คือมีทั้งหมดหกตัวระยะหนึ่งครับก็กองผาในที่ที่เรามาปล่อยเนี่ยมันจะเริ่มมีการเหมือนลักษณะเป็นยึดครองพื้นที่ประจำโดยโดยโดยเฉพาะกรงบนเนี่ยจะมีกองผาตัวผู้ที่ที่ที่ค่อนข้างมีพฤติกรรมแบบค่อนข้างก้าวร้าวหรือว่าค่อนข้างค่อนข้างแบบป้องกันอาณาเขตสูงเนี่ยชื่อชายาสักประมาณวันที่สิบหกเนี่ยเราใช้กล้อง camera trap ที่ตั้งรอบบริเวณกรงเนี่ยเราพบว่ากวางผาในธรรมชาติเนี่ย เข้ามาเข้ามาในพื้นที่เข้ามาดูเข้ามาอะไรเงี้ยครับแต่พอหลังจากสิบหกไปสิบเจ็ดเนี่ยเริ่มมีกะ เพราะว่าการแข่งขันคือเหมือนป้องกันพื้นที่โดยชายาก็คิดว่าพื้นที่ตรงตรงกรงมาเนี่ยเป็นกรงเป็นพื้นที่ของเขาแล้วครับก็มีตัวมีการชนกันตั้งแต่ครั้งนั้นมาชนกัน ประมาณสองวันสามวันนะครับชนกันจนก็ตัวตัวธรรมชาติก็ออกไปแต่ก็ยังกองชายาก็ยังยึดครองพื้นที่ด้านบนอยู่เพื่อเพื่อเหมือนป้องกันอาณาเขตอยู่
การติดตามประชากรกวางผานะครับของสถานีวิจัยเนี่ยทำทำมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยยังไม่ได้ถูกนำเข้ามาใช้ ครั้งนี้มีเรื่องของการใส่สัญญาณจะติดปลอกคอนะครับสัญญาณดาวเทียมเพื่อที่จะทำให้ติดตามตัวประชากรเขาเนี่ยได้ได้ได้อย่าง ชัดเจนแล้วก็ครอบคลุมในพื้นที่มากขึ้นนะครับตัวข้อมูลตรงนี้ผมผมคิดว่าจะมีความสำคัญที่จะทำให้เราได้เห็นว่า กวางผาเขาใช้ชีวิตแบบไหนนะครับแล้วก็ตัวพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในการที่จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ
อันนี้เป็นปลอกคอที่เราจะใส่กวางผานะ ซึ่ง มันจะมีส่วนสองส่วนคือส่วนหนึ่ง ใช้ส่งสัญญาณความถี่วิทยุเป็นคลื่น วี เอส เอฟ ออกมา เราก็จะใช้ วี เอส เอฟ นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวตัวส่งสัญญาณดาวเทียม ซึ่งวิธีการที่เราจะรับสัญญาณได้เนี่ย เราต้องมี สัญญาณวิทยุเนี่ย เราใช้ตัวตัวนี้เราเรียก receiver ซึ่งมันก็จะ เราใช้วิธีจูน คือปลอกคอแต่ละอันเนี่ย มันจะมีความถี่ ของใครของมัน เราก็จะจูนเครื่องนี้เข้าไปหาปลอกคอนะฮะ ถ้าเราเปิด จูนเครื่องมาตรงกับสัญญาณแล้วเนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงแบบคล้ายๆอย่างนี้นะโดยโดยที่เราใช้เสาอากาศเนี่ยชี้ไปในทิศทางที่คอล่ามันอยู่ นี่ฮะ ส่วนสัญญาณดาวเทียมเราก็จะไปเปิดเอาจากหน้าจอคอมดูแล้วดูว่า พิกัดที่ส่งมามันจะอยู่ตำแหน่งตรงไหนแค่นั้นปลอกคอรุ่นนี้จะมีระบบที่จะ ปลดตัวเองออกมานะฮะโดยอัตโนมัติก็เราตั้งเวลาไว้สองปีครบเวลาสองปีแล้ว ไอ้ชิ้นเนี่ยมันก็จะเด้งออกมาเองแล้วก็มันก็หลุดจากตัว ตัวกวางแล้วเราก็ ไปเก็บกลับมานะฮะ
ตอนนี้ปัจจุบันนี้พูดถึงว่าในในในลักษณะของ home range เนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนที่เป็นที่ ที่ที่สามารถบอกได้ได้ชัดว่าหนึ่งตัวเนี่ยใช้พื้นที่เท่าไหร่ในการหากินในรอบวันรอบเดือนรอบปี ทางที่สื่อมันช่วยสนับสนุนเรื่อง collar satellite เนี่ยที่ตรงนี้จะได้เป็นข้อมูลที่เราจะเอามาใช้ในอนาคต ค่อนข้างจะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากเพราะว่าในการที่เราจะเอา กวางผาไปปล่อยในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเราต้องรู้ว่าพื้นที่นี้รองรับกวางผาได้กี่ตัวกวางผาเราเรามีข้อมูลแต่ว่าส่วนใหญ่ข้อมูลที่ได้เราได้จากการสำรวจ พฤติกรรมด้วยการจากการสังเกตเท่านั้นแต่ว่า มันไปไหนบ้างเนี่ยบางครั้งเราเราไม่สามารถติดตามได้ตลอดแต่ถ้าจะมี collar satellite เข้ามาเนี่ยมันจะช่วยบอกได้เยอะมากกว่านี้ ครับอาจจะเห็นเปิดโลกอีกด้านของกวางผาเลยในของเมืองไทยครับ
ปลอกคอนะ ลองดึงมาถึงตรงติดหัวไหล่มันนะ
แล้วมันติดหัวไหล่แล้วมันจะกว้างไว้ติดไอ้นี่พี่ มันจะมันจะหลุดรุดหัวออก
อ่าอ่าไม่ไม่
แล้วมันก็ไหลลงมานี่อยู่ดี
โอเคโอเค
ติดมันเข้า วิธีการเลือกใช้ก็คือมันก็น้ำหนักไม่ควรเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวซึ่ง ของ เรา
ประมาณยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าไอ้นี่มันแค่สามขีด
เราจะใส่สี่ตัวครับ ตัวผู้สองตัวตัวเมียสองตัวครับ ส่วนอีกสองตัวที่เราไม่ได้เราไม่ได้ติด collar นี่เราก็จะ ติด tag นะครับโครงการนี้เราไม่ใช่เราไม่ได้ศึกษาเฉพาะกวางผาซึ่งเพาะเลี้ยงแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอย่างเดียวนะครับเรายังมีการ จะจับกวางผาในธรรมชาติติดสัญญาณ จี พี เอส Satellite เนี่ยนะครับเพื่อศึกษา นิเวศวิทยาแล้วก็ชีววิทยาของกวางผาในธรรมชาติด้วยนะครับ
เราทำงานเราก็คาดหวังนะครับว่าว่าอยากจะเห็นความสำเร็จของโครงการนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลที่เราจะได้มาเพราะว่าตัวข้อมูลตัวนี้มันมันมันจะเป็นประตูที่จะเปิดไปสู่เรื่องของการดูแลการคุ้มครองกวางผาที่เหลืออยู่ในประเทศไทยต่อไปในอนาคตได้นะครับ การเรียนรู้ตรงนี้มันจะเป็น เป็นโอกาสที่จะทำให้เรามีกระบวนการในการเข้าไปคุ้มครองเข้าไปดูแลหรือว่าฟื้นฟูสัตว์ป่าที่มีความสำคัญชนิดอื่นๆต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยจะ จะเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการหรือว่ากิจกรรมเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร อันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่เราวางเอาไว้ว่าทำไงที่จะสนับสนุนให้สัตว์เหล่านี้นะครับเขายังมีชีวิตอยู่เขายังคงอยู่คู่กับป่า อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ระบบนิเวศที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลอยู่แล้ว แต่สำหรับประชาชนคนไทยก็คือเราเป็นเกราะนอกที่จะเข้ามาช่วยเติมมาช่วยสนับสนุนเขานะครับ
วันนี้ พวกมันพร้อมแล้วกับการออกไปจากกรง การพ้นไปจากกรงในวันนี้ไม่ใช่เพื่ออิสรภาพ แต่เพื่อภารกิจในการดำรงเผ่าพันธุ์ ถึงวันที่คนเชื่อว่าโลกไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อให้คนอยู่อาศัย ดอยสูงก็กลับมาเป็นบ้านที่มีความหวังของเหล่ากวางผาอีกครั้ง